ตามนะอย่าเพิ่งนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะวันนี้ผมนะครับจะมาแนะนำตัวหน่อยนะฮะก็ทำงานที่นี่ก็มาหลายเดือนแล้วครับนะฮะ นะก็ก่อนที่ผมจะแนะนำตัวนะครับ ก็ฝากนะครับติดตามนะฮะ channel ของผมนะทุก channel ของผมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นYouTube นะฮะรถมือ2 by วังนะครับไม่ว่าจะเป็น แฟนเพจ Instagram TikTok นะฮะในชื่อว่าโปรโมชั่นรถมือ2 by วังแล้วก็จะเป็นรถมือ2 by วังด้วยนะครับนะสวัสดีนะครับนะฮะท่านผู้ชมนะครับผมนะครับริดวานอับดุลกอนีหรือเซลวังนะฮะทำงานบริษัทเพชรยนต์นะฮะวันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำตัวนะแล้วก็แนะนำนะตัวสินค้าของตัวรถที่บริษัทเพชรยนต์ของเราเรามีรถอะไรบ้าง แล้วก็การออกในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์เป็นยังไง ขั้นตอนการเลือกรถนะฮะไปจนถึงการเซ็นสัญญาในเรื่องของตัวรถเองนะฮะเรามาดูในส่วนของทั้งหมดเลยวันนี้ผมนะจะมานะฮะแนะนำนะท่านผู้ชมดูรายละเอียดของบริษัทเพชรยนต์ของเราเรามีอะไรบ้าง เรามีหน่วยงานอะไรยังไงบ้างนะฮะเรามีเซลล์กี่คนอะไรอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเรานะฮะมาติดตามนะครับในส่วนของภายในของบริษัทเพชรยนต์เป็นยังไงตามดูเลยนะครับ บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขา1สำนักงานใหญ่นะที่ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับจะเข้ามาซอยเสรีไทย 68 แล้วก็ข้ามสะพานสีขาวมาประมาณ 50 เมตร แยก 1 เลี้ยวซ้ายนะฮะแล้วก็ตรงมานี่เลยนะครับก็จะเห็นป้ายใหญ่ๆของบริษัทเพชรยนต์นะฮะตรงนี้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นบริเวณทางเข้าของบริษัทเพชรยนต์นะสำนักงานใหญ่หรือสาขา 1 ตรงนี้เลยนะฮะตรงข้างหน้าเลยนะจะมี ทีมงานนะทีมงานเซลล์นะครับจะอยู่รอ standby ให้กับลูกค้า สามารถสอบถามในเรื่องของตัวที่พี่หรือท่านผู้ชมนะครับที่มานัดกับเซลล์ก็สามารถสอบถามตรงนี้ได้เลย มาแจ้งกันตรงนี้ได้เลยนะจะมีท่านเซลล์จะมานั่งประมาณ 3-4 คนอยู่ตรงนี้นะฮะถัดมาในส่วนของฝ่ายการเงินของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะ ลูกค้าพอดูรถเสร็จนะครับ ก็จะมาจองรถนะมาทำเซ็นสัญญาซื้อขายณห้องนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับนะฮะตรงนี้นะฮะจะมีเจ้าหน้าที่ประจำในส่วนของฝ่ายการเงินนะครับนะฮะถัดมานะฮะเรามาดูในส่วนของ backdrop ตรงนี้จะเป็นในส่วนของที่ลูกค้านะฮะมาถ่ายรูปกับรถที่สนใจแล้วก่อนที่จะปล่อยรถออกไปนะฮะจะมีเจ้าหน้าที่กราฟิกจะมาถ่ายรูปรถตรงนี้เช่นกันนะครับเพื่อจะเอารูปไปลงในเพจหรือในเว็บไซต์ของบริษัทเพชรยนต์นะครับ นะฮะ โซนด้านหน้านะครับโซนนี้จะเป็นโซนของรถกระบะนะที่บริษัทเพชรยนต์ ได้จอดนะครับในส่วนของที่เป็นส่วนของรถกระบะหมดเลยนะฮะคันนี้ตรงนี้จะเป็นกระบะนะฮะกระบะก็กระบะทุกรุ่นนะครับนะเราขายไม่ว่าจะเป็น Isuzu นะครับโตโยต้านะครับนิสสันนาวาร่าหรือก็จะเป็น Mitsubishi Triton นะครับตรงนี้เราจะเป็นจุดจอด ของรถ ที่เป็นกระบะหมดเลยนะฮะ นะถัดมาตรงนี้เลยนะตรงนี้จะเป็นในส่วนของรถเก๋งนะครับตั้งแต่มีขนาดเล็กขนาดใหญ่และขนาดกลางนะตรงนี้ก็จะเป็น ที่จอดรถเรียงรายกันอย่างนี้เลยนะครับในส่วนของรถที่เราขายดีที่สุดคือรถ Altis นะฮะ Altis กับ Vios เนี่ยเราขายค่อนข้างดีเลยนะปีเดือนหนึ่งประมาณ 40-50 คันเลยทีเดียวรองลงมาก็จะเป็นรถ Revo พวก Toyota Revo ก็ขายดีเหมือนกันนะฮะ ก็ส่วนใหญ่รถของเราจะเป็นแบรนด์หลักๆเลยนะฮะจะมีแบรนด์รองเข้ามานะฮะ ในส่วนของห้อง ของพนักงานที่เป็นเซลล์นะฮะจะเป็นห้องฝั่งในนี้นะฮะก็เราจะมีเซลล์ประมาณ 25 คนทำงานอยู่ในนี้นะฮะส่วนใหญ่ลูกค้าของเรานะจะเป็นงานออนไลน์นะฮะลูกค้าจากออนไลน์ 100% เกือบ 100% เลยนะจะมีหน้างานบ้างจะมีหน้าร้านเข้ามาบ้างนะฮะแต่ออนไลน์ของเราเนี่ยคือว่าดีเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็มาดูจากเว็บไซต์ของบริษัทไม่ว่าจะเป็นเพจ YouTube ของบริษัทนะ ตรงนี้นะฮะจะเป็นจุดของห้องรับรองของลูกค้านะครับลูกค้านะครับที่ได้เข้ามาดูรถแล้วก็สนใจในตัวรถแล้วนะตรงนี้ ผู้ท่านเซลล์นะฮะก็จะให้ลูกค้ามา นั่งห้องรับรองนะฮะเป็นห้องรับรองลูกค้าห้องเย็นสบายมีแอร์นะฮะ มีในเรื่องของในส่วนของเครื่องดื่มเราก็มีพร้อมนะฮะไม่ว่าจะน้ำสะอาด ดื่มกาแฟไมโลตรงนี้เรามี บริการให้เรียบร้อยนะแล้วก็ที่สำคัญเลยตรงนี้จะมีเจ้าหน้าที่นะฮะไฟแนนซ์ที่มาจะประจำในส่วนของบริษัทเพชรยนต์นะฮะแล้วก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของสเปคลูกค้าว่าเป็นยังไงณห้องจุดนี้เลยนะครับ นะฮะ ในส่วนการจอดของตัวรถเองเราอยู่ในพื้นที่ประมาณ5ไร่นะครับสำหรับสาขาหนึ่งนะประมาณพื้นที่ประมาณ5ไร่เลยนะครับก็มีรถมากมายที่จอดกันเรียงรายกันอย่างนี้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถขนาดเล็กขนาดใหญ่นะฮะ จะจอดกันแบบนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะจะเป็นห้องพักของพนักงานนะทำความสะอาดพนักงานชงพนักงานช่างนะฮะซึ่งเป็นชาวต่างชาติของเราที่ทำงานด้วยกันนะอยู่กันเหมือนพี่น้องกันนะครับก็ไม่มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันนะถือว่าเป็นเรื่องดีที่สุดแล้วนะก็เราก็จะอยู่ในส่วนห้องพักของพนักงานช่างพนักงานชงก็จะอยู่ส่วนนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถ SUV PPV นะว่าจะเป็น Fortuner Mu X นะฮะหรือจะเป็น CRV เราจะจอดกันตรงนี้นะไปจนถึงคันแรกไปจนถึงคันสุดท้ายเลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นรถตู้นะฮะตู้ของเราก็จะเป็นรถตู้นะเป็นคอมพิวเตอร์หรือจะเป็นไฮเอ็กนะฮะ เครื่อง 3,000 ตอนนี้เรามี เครื่อง 3,000 หมดเลยตรงนี้เราก็จะจอดกันหนึ่งรายประมาณ 40-50 คันตรงนี้นะฮะก็ เป็นรถเดิมรถสวยสวยงามนะทุกคันเลยนะครับเรามีถ้าเป็นรถตู้เรามีตั้งแต่ปี 14 ขึ้นไปนะฮะเครื่องยนต์ 3,000 ไฮเอ็กก็มีตั้งแต่ปี 16 ขึ้นไปเหมือนกันนะฮะโซนนี้จะเป็นโซนว่าครอบครัวนะเรามีตัว Legender ตัวใหม่เรามีตัว Off-road อีกหนึ่งคันสีดำนะคันนี้เนาะ เราก็มีในส่วนของที่เป็น Fortuner นะฮะ Fortuner เรามีหลายคัน เราจะเข้ามาอีกประมาณ 50 คันอีกนะฮะ เราจะเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ขายดีสำหรับ Fortuner ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นรถเล็กๆ Eco Car นะฮะ คันนี้ก็จะอยู่ในส่วน Eco Car แล้วก็ถัดมานะ เป็นรถเข้ามาใหม่นะ จะอาจจะแบบจอดสลับกันระหว่างรถใหญ่รถเล็ก เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ชงยังไม่ได้ปรับสภาพ แต่ว่าจะให้ลูกค้าดูในส่วนของรถของเราที่เข้ามาเป็นยังไงนะสภาพแบบไหน ลูกค้าจะมาชมตรงนี้ได้เลย เป็นรถยังไม่ปรับสภาพยังไม่ได้ชงนะตรงนี้นะฮะ นะในส่วนของตรงนี้นะฮะในส่วนของตรงสองคันนี้คือเราได้ปรับสภาพเรียบร้อยทำความสะอาดเราก็จะมาตาก แดดให้ คลายความนั่นหมายถึงว่า รถมันเปียกๆอยู่ในส่วนของเบาะภายในแล้วก็จะตากแดดเอาไว้นะฮะเพื่อจะแห้งสนิทเพื่อไม่ให้กลิ่นนะครับ ตรงนี้ในส่วนของก็จะเป็นรถกระบะบ้างมันจะมีรถ SUV อยู่ด้านหลัง นะครับนะฮะตรงนี้นะฮะตรงนี้จะเป็น ในส่วนของห้องนะฮะเป็นห้องฝ่ายทะเบียนนะฮะฝ่ายทะเบียนเกี่ยวกับต่อภาษีพรบนะฮะหรือจะเป็นห้องช่างตรงนี้จะเป็นหน่วยงานของช่างเลยนะครับ เวลา ท่านเซลล์นะฮะจะมาเบิก กับเกี่ยวกับทะเบียนรถเกี่ยวกับพรบรถจะมาเบิกกันตรงนี้เลยนะครับ ถัดมาเรามาดูในส่วนของฝ่ายช่างนะฮะนะฝ่ายช่างจะอยู่ตรงนี้หรือว่าเป็น service นะฮะก็ช่างก็จะทำงาน ในเรื่องของการชงรถนะครับ ในเรื่องของการปรับสภาพทำความสะอาดนะเราก็จะอยู่กันตรงนี้นะฮะ เรามีอุปกรณ์ในเรื่องของตัวเครื่องมือต่างๆนะเป็น service ค่อนข้างครบวงจรนะครับกันตรงนี้นะมีในส่วนของที่เป็น เครื่องนะฮะเครื่องยกรถนะก็มีนะก็มีตัวที่ การทำความสะอาดในเรื่องของความสะอาดรถทุกคันจะเข้ามาเราจะทำความสะอาดปรับสภาพชงกันตรงนี้นะเรามีสูตรใน การปรับนะเป็นขัดสีผิวแบบพิเศษแบบ ทางของเรานะฮะเป็นสิทธิ์ของเราเลยนะตรงนี้นะเป็นแบบกึ่งเคลือบแก้วนะฮะก็เรารถทุกคันนะฮะจะเข้ามาตรงนี้แล้วก็รอคิวในการปรับสภาพนะพอเสร็จปรับสภาพเสร็จทำความสะอาดเสร็จเราก็จะจอดกันตรงนั้นนะจุดจอดรถกระบะจุดจอดรถเก๋งจุดจอดรถ SUV จุดจอดรถที่เป็นรถ ตู้นะฮะ ตรงนี้เป็นพื้นที่สำนักงานใหญ่นะเป็นแค่สาขาหนึ่งนะฮะเนื้อที่ประมาณ5ไร่นะฮะตรงนี้นะฮะก็เราก็จอดกันนะจอดกันอยู่ประมาณเกือบ100 คันนะตรงนี้เรามีอีกที่หนึ่งนะคือสาขา2นะครับที่ตั้งสาขา2ก็จะอยู่ติดถนนเสรีไทยนะ ฝั่งตรงข้ามของสาขา1นะครับจะติดกับเสรีไทย95นะฮะ เลยประมาณ100 เมตรติดถนนใหญ่ตรงนั้นเราก็จะมีจุดจอดในเรื่องของตัวโชว์รูมรถตรงนั้นนะฮะเราก็จอดตรงนั้นประมาณ50 คันนะฮะตรงนี้ตรงนั้นด้วยนะครับแล้วก็เรามีอีกโรงหนึ่งที่เก็บรถนะฮะจะเป็นโรงเก็บรถโรง3นะตรงนั้นเราจะเป็น เราจะจอดสำหรับรถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆเลยนะรถลงจากเทรลเลอร์หรือ ฝ่ายจัดซื้อไปรับรถนะเราก็จะไปจอดกันตรงนั้น เพื่อจะเข้าคิวนะฮะเพื่อมาจอดกันตรงนี้นะจอดกันตรงนี้แล้วก็เข้าคิวในเรื่องของทำความสะอาดภายในนะฮะ นะนี่คือรายละเอียดงานของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับจะรายละเอียดจะเป็นแบบนี้นะในงานก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะก็สามารถมาติดตามมาชมมาดูรถได้นะฮะที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ติดต่อผมได้เลยตามเบอร์ข้างล่างเลยนะผมเซลวังนะฮะ 062-183-7570 นะครับสามารถติดต่อได้เลยนะฮะวันนี้นะฮะผมนะฮะ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ